สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สีย้อมไม้ของ RTB นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการเปิดตัวโปรเจกต์งานของเราขึ้นมานะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าโปรเจกต์งานของผมได้เตรียมโมเดลไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาดในส่วนของผนังไม้นะครับ ให้เปิดเว็บไซต์ตัว BIMobject ขึ้นมานะครับ จากนั้นในช่องค้นหาพิมพ์ค้นหา RTB กดค้นหา คราวนี้ก็เลือกผลิตภัณฑ์ของ RTB นะครับ ผมขอเลือกเป็นสีรูปแบบ ตัวนี้นะครับ RTB Paint Decking Wood Stain กดคลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียด จากนั้นกดที่ปุ่มดาวน์โหลด เลือกดาวน์โหลดทั้งไฟล์ Material แล้วก็ไฟล์ Library ของ Revit นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดขึ้นมา จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์ Material ก่อนนะครับ โปรแกรมจะทำการติดตั้งไฟล์ Material เข้าไปยังโปรแกรมแล้วครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการติดตั้งตัว Autodesk Library นะครับ วิธีการใช้งานตัวไฟล์ Autodesk Library ให้เรากลับมาที่ยังหน้าโปรเจกต์งานของเรา ผมต้องการเพิ่มชั้น layer ของ Material เข้าไปในตัวผนังไม้นะครับ คลิกที่ตัวผนังไม้ กด Edit Type จากนั้นกด Edit ทำการเพิ่มชั้น layer ขึ้นมานะครับ กดที่ Insert กด Up ขึ้นไปเป็น layer ของ Finishing กำหนดความหนานะครับ ความหนาของสีผมให้หนาสัก1มิลลิเมตรแล้วกันนะครับ ช่อง Material by Category นะครับ เราคลิกเข้าไป นำเข้าตัว Autodesk Library นะครับ คลิกที่รูปแฟ้ม กด Open Existing Library เลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลด นี่นะครับ RTB Paint ได้แล้วกด Open จะมี Library ของ Material ให้เราเลือกใช้งานนะครับ คราวนี้เราก็เลือกว่าจะเอาสีรูปแบบไหน ผมเลือกเป็นสีมะฮอกกานีนะครับ กด Add ขึ้นไป ดูคุณสมบัติของ Material นะครับ Identity จะสังเกตว่าทางฝั่งผู้ผลิตเนี่ยได้ทำการ Add ข้อมูลผลิตภัณฑ์ไว้ในแถบ Identity เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แล้วกดโอเค กดโอเคอีกครั้งครับ กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Material ของ RTB มาใช้งานแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการนำเข้าตัว Material ของ RTB นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตสินค้าและตัวผมเพื่อนำสินค้าใหม่ๆมารีวิวอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ